Funtouch OS 12 ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูสวยงามน่าใช้ หลายคนนั้นคงจะมีคำถามเกิดขึ้นว่า เอ๋เอ๋เอ๋ vivo ออกมือถือรุ่นใหม่มาแล้วนะคะ vivo Y76 5G รอบนี้เนี่ยบุกตลาด 5G ในราคา 9,999 บาทค่ะ จะมีอะไรเด่นมีอะไรดีบ้างเนี่ย วันนี้ก็มาพูดคุยกันแบบสบายๆ กับฐานะแฟน vivo คนหนึ่งในประเทศไทยค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
รอบที่แล้วนะคะ vivo เนี่ยเปิดซีรีส์ V ไป V23e เนี่ยก็ดูจะได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีน้องหลายๆคนเนี่ยไปซื้อตามนดุจด้วย แล้วก็บอกว่าเออพี่กล้องมันสวยวันนี้พี่พูดจริงๆ อันนี้เป็นเรื่องดี มีหลักฐานนะ ใครจะได้หลักฐานก็เข้ามาที่เพจนดุจได้นะคะโปรโมทเพจทางอ้อม <laughs> วันนี้อยู่กับ vivo Y76 5G ค่ะสำหรับมือถือรุ่นนี้เนี่ยเปิดราคา 9,999 บาทใช่ไหมก็คือ 10,000 ทอน 1 บาทนั่นเอง เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเหลาสเปคกันนิดหนึ่งแล้วกัน ตัวเครื่องรุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด 2 สีให้เราเลือกกันนะคะ สีแรกในชื่อว่า Midnight Space นะคะ แล้วก็สีที่ 2 นี่คือ Cosmic Aurora นั่นเองนะคะ ก็คือสีที่เราเนี่ยเห็นกันอยู่ในรีวิวนี้นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นสี character เลยนะของ vivo เลยนะคะ มาพร้อมกับ Funtouch OS เวอร์ชัน12 นะคะ จะเป็น base บน Android เวอร์ชัน11 ค่ะ ก็จะเป็นแบบรุ่นใหม่ๆ แล้วของ vivo จะเป็นรุ่นนี้ทั้งหมด MediaTek Dimensity 700 นะคะ ถูกนำมาใช้ในรุ่นนี้และรองรับ 5G นะคะ ตัวของจอภาพนะคะ ตัวนี้จะมีขนาด 6.58 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยคือ Full HD Plus นะคะเป็นจอแบบ IPS LCD ที่สวยมากเลย เดี๋ยวเรามาว่าเรื่องนี้กัน แล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยเบามากนะคะ 175 กรัมเท่านั้น ตัวของความบางของตัวเครื่องเนี่ยคือ 7.79 มิล แล้วก็วัสดุด้านหลังเนี่ยจะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะคะถาดซิมเนี่ยจะเป็นแบบ Hybrid Slot นะคะ แล้วก็ตัวของ ROM นะคะ รุ่นนี้จะให้มาที่ ROM 128 กิก และ RAM เนี่ยจะอยู่ที่ 8 กิกค่ะ กล้องหลังเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์หลักเนี่ยคือ 50 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มีเลนส์ depth แล้วก็เลนส์ macro เนี่ยอีกอย่างละ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลค่ะ ด้านล่างมีพอร์ต USB Type C นะคะ แล้วก็มีรูเสียบหูฟัง 3.5 ให้เราเนี่ยใช้งานกัน ในตัวของแบตเตอรี่นะคะ มีขนาดอยู่ที่ 4,100 มิลลิแอมแล้วก็รุ่นนี้จะรองรับตัวของชาร์จเร็วนะคะ อยู่ที่ 44 วัตต์นะคะ ถือว่าเป็นจุดขายสำคัญอีกหนึ่งจุดของรุ่นนี้เลย นั่นก็คือสเปคทั้งหมดนะคะที่ให้มา ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนนั้นคงจะมีคำถามเกิดขึ้นว่า เอ๋เอ๋เอ๋ เราก็มีคำถามเหมือนกันนะคะอ่ะแต่เราไปทีละเรื่องแล้วกัน เริ่มต้นจากการดีไซน์ออกแบบนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยมีความบางเบามากๆนะคะ จับถือได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นสไตล์ของ lifestyle phone เขาแหละ ก็คือจะต้องแบบมีความเบา มีความบางนะคะ แล้วก็สีเนี่ยเป็นสีเอกลักษณ์ของ vivo ซึ่งตอนนี้ถ้าใครซื้อมือถือ vivo ในหลาย ๆ รุ่น ก็จะมีสีประมาณนี้ออกมาทั้งหมดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์เดียวแล้วมั้งตอนนี้ที่ยังเหลือการไล่สีในเฉดนี้อยู่นะคะ เพียงแค่คนเดียวเลยทีเดียวนะคะ ก็ คง character ได้ชัดเจนมากซีรีส์ V ก็ยังมีอยู่ V23e ก็ประมาณนี้เลยแนวๆประมาณนี้เลยทีเดียวโอเคคราวนี้มาต่อที่การออกแบบนะคะตัวที่เรารู้สึกว่าแปลกใจนิดนึงก็คือว่าตัวถาดซิมเนี่ยรอบนี้เนี่ยกลับมาเป็นแบบ Hybrid Slot ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบ Triple Slot มากกว่าอันนี้เนี่ยจะยืดหยุ่นในการใช้งานได้มากกว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะอันนี้เราอยากให้ vivo ลองกลับไปพิจารณาว่าถ้าเกิดว่าอยากจะขายซีรีส์ Y เนี่ยเราอยากให้ถาดซิมเนี่ยเป็นแบบ Triple Slot จริงๆนะมันสำคัญมากๆเลยในกล่องมีอะไรให้เราบ้างนะคะก็จะมีฟิล์มกันรอยที่ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีเคสใส่ให้เราเนี่ย1อันมีสายชาร์จนะคะแล้วก็มีหัวชาร์จ 44 วัตต์เนี่ยให้กับเราแล้วก็มีหูฟังของ vivo แบบ earbud เนี่ยให้เราอีก1อันนั่นเองค่ะมาพูดกันเรื่องชิปเซ็ตกันนิดนึงละกันนะคะชิปเซ็ตรอบนี้เนี่ยในราคา 9,999 บาทเนี่ยเลือกใช้ตัวของ MediaTek Dimensity 700 แล้วเราก็จะคิดว่าเอ๊ะราคานี้เนี่ยชิปเซ็ตมันดูน้อยไปหน่อยไหมเราว่ามันก็น้อยไปหน่อยแหละเพราะมันคือตัวเริ่มต้นนะคะของตัว 5G เลยทีเดียวประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างประสิทธิภาพเนี่ยโอเคนะคะคือการเล่นเกมต่างๆเนี่ยก็มีความไหลลื่นได้ดีมากๆนะคะตัว Dimensity เนี่ยจะไม่เหมือนซีรีส์ G ที่ผ่านๆมานะคะ G เนี่ยแรงจริงแต่ว่าในตัวของการควบคุมความร้อนเนี่ยอาจจะทำได้ดีสักเท่าไหร่ Dimensity เนี่ยมันขายตัวของ 5G เป็นหลักนะคะนั้นถ้าเกิดอยากได้มือถือ 5G ของทาง vivo เนี่ยตัวนี้ก็มีให้ แล้วก็ตัวชิปเซ็ตเนี่ยอย่าง Dimensity 700 เนี่ยถามว่าแรงไหมก็แรงพอที่จะเล่นเกมได้ประมาณ 90% ใน Play Store อยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงประสิทธิภาพกับราคาตรงนี้เนี่ยอย่างที่พูดเลยเราก็ต้องคุยกันว่ามันน่าจะแบบมีตัวชิปเซ็ตที่แรงกว่านี้สักหน่อยนึงจะได้แบบสมราคาขึ้นนิดนึงนะคะนั้นชิปเซ็ตเนี่ยอาจจะต้องบอกว่ามันน้อยไปหน่อยแม้ว่าประสิทธิภาพจะถือว่าใช้ได้ก็ตามแต่นะคะตัวการเล่นเกมการใช้งานต่างๆไม่มีความสะดุดเลยนะคะเดี๋ยวนี้มือถือมันแรงมากนะคะถ้ามือถือราคา 9,000 กว่าบาทเล่นถ่าย Facebook แล้วกระตุกเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วนะคะตอนนี้มันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วทุกอย่างมันไหลลื่นไปหมดเลยเพียงแต่ว่าถ้าได้แรงกว่านี้สักนิดนึงเนี่ยก็คงจะดีมากเลยค่ะต่อมาคือตัวของจอภาพนะคะตรงนี้เนี่ยตอนแรกเราเปิดมาเอาตรงเรานึกว่าเป็นจอ AMOLED ด้วยซ้ำสีสวยมากสีสวยมากจริงๆแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็คือจอ IPS LCD นะคะสีสันพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วสีดีนะเป็นสีที่ค่อนข้างดีปกติ Y Series เนี่ยถ้าก่อนหน้านี้จะค่อนข้างจืดหน่อยแต่ว่าตัวนี้เป็น IPS ที่สีสันเนี่ยถือว่าดีใช้ได้เลยทีเดียวการดูหนังฟังเพลงเนี่ยก็ดูสบายตาดีแต่ว่าเวลาดูอะไรที่มันมืดๆหรืออะไรที่มันดูแบบเข้มๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันอาจจะสีสันอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดสะใจสักเท่าไหร่แม้ว่าในการตั้งค่าของจอภาพเนี่ยจะสามารถปรับตั้งค่าเร่งสีให้มันสว่างขึ้นได้ก็ตามนะคะแต่ถึงอย่างไรมันก็คือ IPS LCD ค่ะที่คุณภาพดีนะแต่ถ้าถามว่าราคานี้คุณได้ IPS LCD โอเคไม่มีปัญหาแต่ว่า refresh rate ยังคาอยู่ที่ 60 ซึ่งเราก็ยังแอบแปลกใจว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเริ่มมาอย่างน้อยที่สุดก็ต้องมี 90 Hz มาโชว์คนแล้วแหละว่าแบบเฮ้ยเป็นขนาดฉันมี 90 Hz นะจ๊ะอะไรแบบนี้แต่ตัวเนี้ยกลับได้จอเป็นแค่ IPS LCD 60 Hz แม้ว่าจะเป็นจอที่ดีมากก็ตามแต่ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็น่าจะได้มากกว่านี้สักนิดเนาะจริงไหมเรารีวิวในฐานะที่เราเป็น vivo แฟนคนหนึ่งนะคะในประเทศไทยเนี่ยเราก็ใช้มือถือ vivo มาเยอะมากๆเราเองก็คอยติดตามการพัฒนาของสินค้า vivo เนี่ยมาตลอดนะคะหนึ่งในสิ่งที่พัฒนาได้ดีมากๆเนี่ยคือกล้องถ่ายภาพนะคะกล้องถ่ายภาพเนี่ยยังคงเป็น vivo ที่เรารู้จักกันนะคะไม่แพ้ใครเหมือนเดิมกล้องหลังเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้หลายๆรูปก็แล้วกันเนาะเอาเป็นรูปอาหารก่อนแล้วกัน Pork Chop นะคะ คือคุณเปิดรูป pork chop รูปนี้ขึ้นมาปุ๊บคุณก็รู้สึกโอ้ฉันหิวข้าวจังเลยนะถ่าย vivo อะไรก็มีแต่อาหารทุกทีเพราะว่าก็ชีวิตประจำวันเนาะมนุษย์เราเนี่ยเขาบอกว่า camera is first ก็คือกล้องกินก่อนคนกินทีหลังก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรไปเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวสีสันต่างๆเนี่ยออกมาโอเคมากๆนะคะสำหรับกล้องหลังเนี่ยก็ยังคงยืนยันว่าไม่ได้กลัวใครแต่ถามว่ามันว้าวไหมเราว่ารอบนี้ไม่ค่อยว้าวมาก นะคะกล้องหลังเนี่ยสีสันเนี่ยคือบางจังหวะเนี่ยก็ดีมากเลยบางจังหวะก็รู้สึกว่ามันหม่นหม่นดูสีมันไม่ค่อยสว่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากแต่ว่ามันแต่งภาพได้นะในปัจจุบันทุกอย่างมันแต่งภาพได้เดี๋ยวเรามาดูกล้องหน้ากันบ้างนะคะนี่ขอเปลี่ยนนิดนึงพอดีว่าไมโครโฟนช่วงนี้เนี่ยมันมีปัญหานะสำหรับตัวกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีความละมุนละมุนหน่อยนะแต่ว่ามันจะมีความฟุ้งๆของแสงบ้างในบางครั้งนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะหันหน้าไปแบบไม่ต้องไปโดนแสงมากเนี่ยตัวกล้องเนี่ยมันก็จะยังคมชัดโดยปกตินั่นแหละค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะถ่ายรุ่นนี้เนี่ยตัว HDR เนี่ยอาจจะฟุ้งไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าถ่ายปกติเนี่ยยังคงสวยงามในรูปแบบของ vivo เหมือนที่ควรจะเป็นเหมือนเดิมนะคะยังไง vivo ก็ยังคงแบบเน้นเรื่องกล้องอยู่ดีกล้องหน้ากล้องหลังนะคะตามแบบ vivo นะคะ อย่างรูปนี้เลยชุดสีดำเนี่ยมาในจุดที่ต้องบอกว่าน่าเสียดายนิดหน่อยก็คือว่ารุ่นนี้ไม่มี Ultra Wide นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถถ่ายกล้อง Ultra Wide ได้นะคะโดย vivo Y76 5G ตัวนี้นะคะการไม่มี Ultra Wide ในราคานี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเหมือนกันเราพูดในฐานะ vivo fans นะคะว่าเราเซอร์ไพรส์มากๆแม้ว่าจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเน้นขาย 5G ในราคาไม่แพงก็ตามแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในตลาดเองก็ต้องบอกว่ามีตัวเลือกมากมายนะคะที่มี Ultra Wide เนี่ยมาให้เราเลือกกันดังนั้นการที่ไม่มี Ultra Wide ตรงนี้ด้วยเนี่ยก็สร้างความฉงนให้เราไม่น้อยเหมือนกันนะคะไม่รู้พูดอะไรดีแต่มันดูฉงนนะงานวิดีโอนะคะสามารถอัดได้ในความละเอียดระดับ Full HD แล้วก็มีตัวของ EIS เนี่ยมาช่วยในการกันสั่นนะคะตัวอย่างวิดีโอก็ตามนี้เลยค่ะก็ถือว่าตัวอย่างวิดีโอเนี่ยก็ใช้ได้ใช่ไหมคะก็คือมันก็สวยดีนะคะการสั่นได้อยู่ในระดับที่โอเคนะคะอยู่ในระดับที่โอเคเลย สำหรับเรื่องของลำโพงนะคะรุ่นนี้เนี่ยจะมีลำโพงเพียงแค่1ตัวเนี่ยอยู่ทางด้านล่างนะคะแล้วก็มีตัวของรูเสียบหูฟังเนี่ยอยู่ด้านล่างเช่นกันรูเสียบหูฟังเนี่ยพออยู่ข้างล่างปุ๊บเนี่ยจะเกิดปัญหาตอนที่ว่าถ้าเราเสียบรูเสียบหูฟังปุ๊บเนี่ยแล้วเราแนวที่ไอตัวติ่งหยดน้ำอยู่ด้านซ้ายเนี่ยเราขึ้นรูปให้ดูแล้วกันจะเห็นว่ามือเราจะติดตัวแจ็คหูฟังเราแน่ๆนะคะคือถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ยจะโอเคแต่ถ้าเอาไปอยู่ข้างบนปุ๊บลำโพงจะอยู่ข้างล่างแทนอันนี้เนี่ยมันก็จะโดนบังลำโพงแทนเราก็เลยมองว่าวางไว้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วหรือไม่ก็ไปไว้ข้างบนทางขวาก็ได้ถ้าเกิดว่ารอบหน้านะคะก็อาจจะดีขึ้นได้นั่นเองในเรื่องของการออกแบบเนาะอีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะก็คือเรื่องของชาร์จเร็ว 44 วัตต์ที่ตอนนี้เนี่ย vivo เนี่ยใส่ลงมาให้กับเราเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วเรียบร้อยนะคะในราคาที่ไม่แพงชาร์จเร็ว 44 วัตต์เนี่ยมันเร็วมากๆเลยนะคะคือนันดุจเนี่ยลองชาร์จดูจากแบตครึ่งนึงเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเองอ่ะมันเต็มแล้วอ่ะมันเร็วมากนะคะแบตเตอรี่ 4,100 มิลลิแอมป์หลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าเอ้ยไหวหรือเปล่านะคะชิปเซ็ตไม่ได้โหดมากจอไม่ได้กินแบตเตอรี่มากนะคะดังนั้นการใช้งานแบตเตอรี่ 4,100 มิลลิแอมป์สามารถประคองผ่าน 1 วันได้ค่อนข้างโอเคค่ะสบายๆถ้าเราไม่เล่นเกมเป็นเรื่องเป็นราวนะส่วนการเล่นเกมเนี่ยจริงๆแล้วแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ลดเร็วเวอร์วังอะไรนะคะ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยดีมากนะคะเสียบแล้วมันเร็วปื๊ดเลยอะนะคะ vivo นี่คือเป็นแบรนด์ที่ชาร์จเร็วเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะคะโอเคนี่คือจุดขายสำคัญของเขาอีกหนึ่งเรื่องนะคะไปเรื่องต่อไปค่ะเรื่องต่อมานะคะก็คือเรื่องของ network นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเลือกใช้ network อย่าง Wi-Fi 5 GHz ได้นะคะแล้วก็ตัว network ที่เป็นตัวของ cellular หรือว่ามือถือเนี่ยสามารถรองรับตัวของ 5G ได้นั่นเองนี่คือจุดขายสำคัญนะคะก็คือเน้นในเรื่องของ speed ในเรื่องของการเชื่อมต่อที่มีประสิทธิภาพนะคะชิปเซตที่สามารถใช้งานทั่วไปได้อย่างแน่นอนนะคะงั้นเดี๋ยวดูสรุปให้ชัดๆอีกทีแล้วกันนะว่ารุ่นนี้มันมีข้อดีข้อเด่นอะไรบ้างนะคะสำหรับจุดดีของเขาเลยนะคะก็คือเป็นจอ IPS ที่สวยมากแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็แอบน่าเสียดายจริงๆด้วยราคานี้เนี่ยมันน่าจะได้จอ OLED 60 Hz ก็ยังดีแต่ว่าได้ IPS 60 Hz มาแม้ว่าจะคุณภาพค่อนข้างดีก็ตามนะคะแต่ก็เป็นจอที่ดีนะ ทัชดีเลยแหละสีสันใช้ได้เลยทีเดียวนะคะอย่างที่2เลยนะคะคุณได้ชิปเซ็ตที่แรงพอที่จะสามารถใช้งานทั่วไปได้อย่างสบายมากๆเล่นเกมก็ยังโอเคค่ะแต่อาจจะไม่ได้แรงที่สุดนะรองรับ 5G นะคะตัวการจับสัญญาณ Wi-Fi ก็ดีมากๆอย่างที่3เนี่ยก็คือเรื่องของชาร์จเร็วที่เร็วอย่างบ้าคลั่งมากๆเลยทีเดียวนะคะอย่างที่4คือได้หน่วยความจำ128 กิกแล้วก็ RAM เนี่ยสามารถทำขยาย RAM เนี่ยเพิ่มได้อีก4กิกนั่นเองนี่คือจุดขายสำคัญเหมือนกันเนาะแล้วก็มาถึงตัวของ Funtouch OS เวอร์ชันใหม่นะคะ 12 ที่ทำให้น่าใช้มากขึ้นโดยเฉพาะการเพิ่ม widget ต่างๆเข้ามาในหน้า Home Screen นะคะเพื่อให้มีการใช้งานต่างๆเนี่ยได้คล่องตัวมากขึ้นแล้วก็เป็นจุดขายสำคัญเลยทีเดียวนะคะของ Funtouch OS 12 ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูสวยงามน่าใช้และดูหรูหรามากขึ้นค่ะนั่นคือจุดเด่นและจุดดีของรุ่นนี้ค่ะอ้อกล้องหลังดีมากค่ะในตัวของเซ็นเซอร์หลักนะมาในจุดพิจารณาบ้างแล้วกันนะคะก็คือในส่วนของ1เลยก็คือตัวจอเนี่ยยังคงเป็นติ่งหยดน้ำอยู่นะคะหลายๆคนอาจจะมองว่ามันดูแล้วอาจจะไม่ค่อยดูหรูหราสักเท่าไหร่อันนี้เราก็เห็นด้วยนะอย่างที่2เลยนะคะก็คือรุ่นนี้จะไม่มีกล้อง Ultra Wide นะคะซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญมากๆที่จะใช้พิจารณาในการซื้อนะคะตัวของลำโพงนั้นจะเป็นลำโพงตัวเดียวนั่นเองค่ะนั่นก็คือจุดพิจารณาของเครื่องนี้แล้วก็ด้วยราคา 999 บาทเนี่ยเราว่ามันก็โดดนิดๆแหละมันก็โดดแหละแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟน vivo เนี่ยก็สามารถมาเลือกซื้อเครื่องที่บางเบากล้องสวยรองรับ 5G ได้นะคะก็ยังคงเป็นสไตล์ vivo แล้วก็เนี่ยสีสันอย่างที่บอกเลยว่ายังคงมีแบรนด์เดียวที่ใช้สีแบบนี้อยู่นะคะถ้าใครชอบแนวนี้เนี่ยก็ลองซื้อได้นะคะวันนี้เนี่ยเรารีวิวในฐานะ vivo แฟนคนหนึ่งนะคะเพราะนดุจเนี่ยก็ใช้ vivo อยู่แล้วนดุจประกาศกร้าวเป็นประจำอยู่แล้วว่าเราใช้ vivo เป็นตัวหลักทำไมเหรอคือหลักๆ คือกล้องมันดีมาก อันนี้เป็นสิ่งที่รู้กันเครื่องบางเบากล้องสวยอะไรเงี้ยมันเป็นจุดสำคัญของ vivo นะคะและที่สำคัญเราว่า ROM มันเสถียรสำหรับเรามันดีมากนะคือมันไม่เคยค้างไม่เคยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ารุ่นนี้จุดที่มันหายไปเราก็ต้องพูดตรงๆว่ามันหายไปจริงๆหรือส่วนไหนที่มันขาดหายไปเนี่ยเราก็พูดถึงกันว่ามันขาดหายไปจริงๆดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณดูจนครบนะคะเราก็จะได้ข้อมูลครบทั้งด้านเด่นนะคะแล้วก็ด้านพิจารณาของรุ่นนี้ค่ะนี่คือ vivo Y76 5G ฉันพูดเยอะจนลืมรุ่นไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราต้องลำลาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยอย่าดูตัวอย่างรูปเมื่อกี้แล้วหิวข้าวมากไปเดินหาข้าวกินละนะคะสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาซึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย